สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะพาไปดูโมดูลของ Kroos นะครับ The Keen Glint ก็เป็นตัวละคร 5 ดาวนะ มีคนโหวตเข้ามาจำนวนหนึ่งนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้เยอะก็ถือว่าทำตามผลโพลผมแล้วกันนะครับ ซึ่งแต่ผมบอกไว้ก่อนว่าเจสสิก้าผมว่าน่าจะอาจจะข้ามไปก่อน เดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่งเจสสิก้ามีคนโหวตแค่คนเดียวเองมั้ง ถ้าผมนับไม่ผิดนะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะครับ โมดูลนะครับของ Kroos นะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีขึ้น 22 แล้วก็เพิ่ม Max HP ขึ้นด้วยนะครับ 110 ทีนี้มันมี <coughs> เพิ่มความสามารถตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือเมื่อโจมตีศัตรูที่เป็นตัวบินนะ เป็นตัวบินจะตีแรงขึ้นนะครับ 110% นะครับ ทีนี้มาดูกันที่การอัปเกรดนะครับ ก็พออัปเกรดขึ้นเป็นโมดูลเลเวล2เนี่ย จะทำให้พลังโจมตี damage แรงขึ้นนะครับ เมื่อตีติด cri นะครับ ซึ่งตัวละครนี้มีโอกาส 20% ที่จะตีแล้วติด cri จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage แรงแล้วก็ติด stun นิดนึงนะครับ เป็น mini stun 0.2 วินาที โดยที่ damage เพิ่มขึ้น 10% นะครับ แล้วก็ถ้าขึ้นเป็นเลเวล 3 นะครับ จะเพิ่มอีก <coughs> ขออภัยนะครับ ผมยังโควิดก็ที่จริงมันน่าจะหายแล้ว น่าจะเป็นลองโควิดต่อ ก็คือแบบอาการยังอยู่ แต่เชื้ออาจจะตายแล้วอะไรเงี้ย ผมยังไม่แบบยังไม่ 100% นะ ที่เลเวล3นะครับ จะเพิ่มอีก 5% นะครับ ตรงนี้จาก 170 จะเป็น 175 นะครับ แล้วก็ไอ้พวก stat ก็เพิ่มขึ้นตามสัดส่วนนะ ทีนี้ถามผมว่าจะอัพไหม ส่วนตัวก็คงไม่อัพนะครับ แล้วก็จริงๆตัวละครครูซเองก็ไม่ใช่ตัวที่คนส่วนใหญ่จะใช้กัน ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะงั้นผมก็คงไม่ได้อัพ แต่อันนี้คือทำมาเพื่อคอนเทนต์นะครับสำหรับคนที่เรียกร้องเข้ามานะเดี๋ยวมาดูกันที่การปลดล็อกนะครับ การปลดล็อกนะครับ ก็จะมี2 mission โดยที่ mission แรกเนี่ยให้เอาครูซนะครับใช้ skill 2นะครับให้ครบ 5 ครั้ง ก็อันนี้ก็แนะนำเหมือนเดิมก็คือสามารถที่จะเอาไปลงใน Task Farm แล้วกด skill เล่นก็ได้ หรือเอาไปลงด่านที่ไม่ต้องเสีย Energy อย่างเช่น OF6 นะครับ แล้วก็กดใช้ skill ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ แล้วก็จะได้ไม่ต้องเปลืองค่าสมองนะ ต่อมา mission ที่2นะครับ ให้ไปลงด่าน 3-8 ให้ได้ 3 ดาว โดยที่มีเงื่อนไขว่าครูซต้องเป็นตัว last ใส่บอสนะครับ Skull Shatter นะฮะอ่ะก็ไม่ได้ยากอะไรสำหรับด่านนี้ง่ายนะครับ ก็ไม่มีเงื่อนไขอื่นๆเลย มีเงื่อนไขเดียวคือต้องให้ครูซฆ่า บอสนะครับ ที่เหลือนั่นแปลว่าจะหยิบตัวละครอะไรลงไปจัดเต็มได้เลยนะครับ แล้วด่านมันเป็นด่านแรกๆอ่ะบอลมันไม่ได้เก่งมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวข้ามไปเจอกันที่ 38 ครับผม มาที่ด่าน 38 นะครับ ขออนุญาตเป็น practice นะครับ เหมือนเดิม ตัวละครที่ผมใช้จะตามนี้ ก็ใครที่ดูมาหลายคลิปก็จะเห็นผมใช้ Mountain บ่อย เพราะว่ามันใช้ง่ายดี แต่ก็อย่างที่บอกว่าด่านนี้ mission quest นี้เนี่ย มันใช้ตัวละครเท่าไหร่ก็ได้ มีเงื่อนไขเดียวคือครูต้องฆ่าบอส แต่อันนี้ผมก็เอามาลงว่าอ่ะผมใช้ประมาณเนี้ย แต่ตัวแท้งเนี่ยผมแนะนำให้ใช้สปอตนะครับ เพราะว่า ผมลองตอนแรกเนี่ยผมลองใช้กัมมี่แหละ
隠密行動を心がけてね。
ผมเสีย Energy ฟรีไป2รอบ เพราะว่ากัมมี่ลาดบอสครับ รอบแรกอะ ทำไม quest ไม่ขึ้นกัมมี่ตีบอสตายเหรอวะ แล้วผมก็คิดว่าสงสัยกัมมี่ตีติด cri มั้ง ก็เลยลองลงอีกรอบหนึ่งเว้ย แล้วผมก็เสีย energy ฟรีไปอีกรอบหนึ่ง ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่ามันเป็นที่จังหวะหรืออะไรนะ มันอาจจะพอดีเป๊ะเกินไป ผมก็เลยโอเค ผมเปลี่ยนแล้ว ผมเปลี่ยนเป็นสปอตเลยแล้วกัน สปอตเนี่ยคือ ระหว่างที่เขาใช้ skill heal เนี่ยเขาจะไม่ตีใช่ไหม
私は一歩も引きません。
นั่นแปลว่า ยังไงบอสก็ไม่โดน damage แน่ๆ เอาชัวร์ไว้ก่อนนะสปอตมา แล้วก็จบนะครับ จบจริงๆนะบอสเข้าระยะนะครับ เปิดได้เลยนะครับ skill เมื่อกี้เคลียร์หมาไปก่อนตัวหนึ่งเนาะ
絶対許しません。
ตอนนี้ก็เปิด skill ได้เลยนะครับทีนี้สปอตเริ่มโดน damage หนักแล้ว ก็เริ่ม heal เราก็กด heal ทิ้งไว้เลยนะครับ แล้วก็บอสก็ตายนะครับ โดน heal ครูซยิงตายไป อ่ะหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแหละ คือปล่อยไหลยาวๆได้นะครับ แต่อาจจะมีนิดๆหน่อยๆ คือ มากด skill เลี้ยงเลือดให้สปอต แล้วก็อาจจะเปิด skill ครูซด้วยเพื่อจะได้เคลียร์มอนเร็วขึ้นอะไรเงี้ย ก็ทำได้นะครับ
私は一歩も引きません。
อันเนี้ยอย่างตรงเนี้ยเปิดได้เลยนะ
じっと立っててね。
กดยิงเล่นได้เลยนะครับ สังเกตนะครับจะมีโดรนวิ่งเลนกลาง2เลนด้วย เพราะงั้น sniper อีกตัวจำเป็นนะครับจำเป็นมาก
手加減はしませんよ。
俺は
ตรงนี้สปอตฮิวไปก่อนได้
動かないで。
ด่านนี้มอนมันเยอะนะ แต่ก็ไม่ได้โหดอะไร อันเนี้ย skill พร้อมก็กดเปิดต่อได้เลยนะครับ
じっと立っててね。私は一歩も引きません。
เนี่ยเป็นอันจบ สำหรับด่านนี้นะฮะ
ドクター、
ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
不用意に目立つことはやめましょう。
คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับผม สวัสดีทุกคนครับ